อิ่มอร่อยกับบั๊มมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอิ่มอร่อยกับบั๊มวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาชิมร้านอร่อยระดับ Michelin Star หนึ่งดาวนะครับที่เกาะฮ่องกงแห่งนี้นะฮะกับร้านที่มีชื่อว่า Tim ho wan นะครับร้านนี้มีขึ้นชื่อมากในเรื่องของติ่มซำนะครับแล้วก็ร้านที่เป็น Michelin Star ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีหนึ่งดาวสองดาวสามดาวซึ่งราคานี่ก็จะแตกต่างออกไปบางสามดาวบางที่เนี่ยก็ราคาจะแพงมากๆแต่ว่าสำหรับร้านนี้นะครับเราสามารถที่จะมาหาทานได้เพราะราคาไม่แพงแล้วก็เป็นร้านที่อร่อยจริงๆครับเดี๋ยวตามผมเข้าไปทานในร้านกันครับ Tim ho wan
ประวัติของร้านนี้นะครับก่อตั้งโดยคุณมาร์คกุยกอนะครับซึ่งเป็นอดีตพ่อครัวมือหนึ่งของร้านติ่มซำอย่างร้านลุกคินมินนะครับซึ่งปัจจุบันได้รับมิชลินสามดาวครับการเดินทางมาที่นี่นะครับก็สังเกตง่ายๆที่นี่มีหลายสาขาเนาะแต่ว่าสาขาที่ผมพามาเป็นสาขาที่อยู่ที่โอลิมปิกซิตี้ครับสังเกตที่โอลิมปิกซิตี้สองนะครับแล้วก็มีร้านแม็กอยู่ด้านล่างตรงประตูทางออกนะครับเลยมาทางด้านซ้ายก็จะเป็นร้าน Tim ho wan ครับ มิชลินไกด์นะครับหรือมิชลินสตาร์เนี่ยนะครับเป็นการก่อตั้งจากบริษัทของยางรถยนต์นะครับที่เริ่มแรกเลยเนี่ยเขากระตุ้นยอดขายของตัวยางรถยนต์นั่นเองครับก็เลยออก guidebook ที่เป็นมิชลินไกด์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อย ออกมานั่นเองครับต่อมาเนี่ยนะครับเขาก็มีการให้ไกด์ต่างๆในระดับหนึ่งดาวสองดาวและก็สามดาวครับโดยหนึ่งดาวเนี่ยจะเป็นอาหารที่ในระดับที่ดีมากนะครับถ้าเกิดเป็นสองดาวก็คือเป็นดีเลิศแล้วก็ถ้าสามดาวก็คือเป็นแบบพิเศษสุดๆแล้วก็มีความเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้ผมจะต้องมาชิมติ่มซำที่ผมสั่งออกมาเต็มโต๊ะมากมายแบบนี้นะฮะมีทั้งขนมจีบกุ้งตัว baked bun ที่เป็น barbecue pork นะครับแล้วก็อันนี้เหมือนกับเป็น ปอเปี๊ยะยวนอะไรสักอย่างนะฮะเป็นติ่มซำนะครับแล้วก็มีข้าวที่เป็น ข้าวเหนียวนึ่งนะครับเหมือนข้าวหมก ใบบัวอะไรสักอย่างนะฮะก็มีเนื้อหมูอยู่ข้างในแล้วก็มีของหวานเดี๋ยวผมลองชิมในตัว ข้าวห่อใบบัวนี่ก่อนฮะนี่ อืม อืม หวานอร่อยมากนะครับแล้วก็ตัวเนื้อหมูของเขาเนี่ยนุ่มรสชาติเนี่ยกลมกล่อมมากทีเดียวแล้วก็ ตัวซอสที่เขาราดลงไปในเนื้อหมูเนี่ยนะครับมันเข้าซึมถึงในเนื้อของตัวเนื้อหมูเลยทำให้เนื้อหมูอร่อยมาก นี่ครับ อืมเนื้อหมูอย่างเดียวก็อร่อยนะครับ ขอลองชิมนี่เลย ตัวเบคบันตัวนี้เขาขึ้นชื่อมากเลยครับ เป็นบาร์บีคิว หมูนั่นเองฮะ รสชาติเหมือนกับ ขนมปังที่มันเนื้อนุ่มๆกรอบๆแล้วข้างในเนี่ยก็เป็นตัว เนื้อหมูครับ อร่อยมากหวานอร่อยจริงๆครับ สุดยอด ลองขนมจีบกุ้งซะหน่อยนะ เออเขาไม่มีซอสให้นะลองชิมแบบที่ไม่ต้องใส่ซอสก่อน อืม อืม ขนมจีบของกุ้งของเขาเนี่ยครับเนื้อกุ้งเนี่ย เคี้ยวแล้วมันกรุบๆอยู่ในปากมากอร่อยมากครับคุณผู้ชมครับ อืม สุดยอด ท้ายปอเปี๊ยะซะหน่อย อืม จะได้ครับคุณผู้ชมครับอร่อยมาก ตัวนี้ชื่อของภาษาอังกฤษเขาจะเป็น Vermicelli Roll Stuffed with Pig Silver นะครับ ข้างในก็จะเป็นหมูแล้วก็มีเป็นเหมือนกับวุ้นเส้นเล็กๆครับเหมือนกับปอเปี๊ยะยวนบ้านเราเนี่ยครับ อร่อยครับอร่อยมาก สุดยอด
สำหรับร้านนี้เองเนี่ยนะครับมีหลายสาขามากในฮ่องกงครับที่นับได้เนี่ยก็มีด้วยกันประมาณหกสาขานะฮะเข้ามาเนี่ยครับก็มีเมนูอาหารแล้วก็ราคาบอกไว้ให้เราติ๊กนะครับว่าเราอยากจะทานอะไร
เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมซัดอาหารไปเยอะมากๆเลยนะลืมอ้วนไปเลยก็สิ่งหนึ่งที่แนะนำว่ามาทานที่นี่ก็คือต้องทานกับชาจริงๆนะเพราะว่าเวลาทานไปเยอะเนี่ยอาหารทุกอย่างเนี่ยอร่อยมากจริงๆนะแต่ทานไปเยอะเนี่ยมันจะค่อนข้างเลี่ยนนิดนึงเพราะรสชาติของเขาส่วนใหญ่จะออกไปทางหวานแล้วก็มันนะครับ สำหรับคนที่ชอบติ่มซำก็อยากให้ลองมาทานที่นี่นะเขารสชาติอร่อยทีเดียวครับถึงแม้ว่าอาหารเนี่ยจะรอนานสักนิดหนึ่งนะก็บริการอาจจะไม่ดีมากครับอันนี้น่าจะเป็นข้อจำกัดของร้านนี้เพราะว่าร้านนี้ได้แค่หนึ่งดาว Michelin Star นั่นเองค่าใช้จ่ายของวันนี้นะครับก็ ขอบคุณครับ ที่ผมสั่งไปทั้งหมดก็ตกแล้วก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าเหรียญฮ่องกงนะครับคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณสักสี่ร้อยกว่าบาทสี่ร้อยกว่าบาทเกือบเกือบห้าร้อยเนาะก็ถือว่าคุ้มค่ากับราคาและก็ความอร่อยแบบนี้นะฮะ ก็ก่อนจากกันไปสำหรับเทปนี้ก็ เมื่อกี้ลืมแนะนำไปอย่างหนึ่งผมเรียกว่าว่าน่าจะเป็นของหวานนะฮะตัวนี้เขาจะชื่อเอ่อ ตัว Tonic Medlar and Petal Cake นะครับก็อร่อยมาก ที่ลืมชิมไป สำหรับเมื่อกี้ทานมาเลี่ยนๆพอชิมอันนี้ปุ๊บ รับรองว่า หายเลี่ยนแน่นอนครับ หวานเจี๊ยบเลย อร่อยมากครับสำหรับร้านนี้ ถ้าจะมาอย่าลืมเอาทิชชู่มาด้วยนะครับ ที่นี่ก็ไม่มีให้ พบกันใหม่กับอิ่มอร่อยกับบั๊มในเทปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อร่อยมาก
อิ่มอร่อยกับบั๊มมาแล้วค่ะ